Mila, can you get me a butter knife, please?
เด็กๆก็ หิว ฮะ
A butter knife.
โอเค hold on. นอนด้วยกันแล้วฮะ ออซอพร้อมแล้วสำหรับ Thanksgiving วันนี้เป็น Thanksgiving เราก็จะกินกันประมาณ 4 คนก็มีคุณชายมีเต๋าแล้วก็พี่อ๋อยกับแนทเขาก็จะมาร่วมด้วยกับเรา แล้วก็จะมีอีกสองหน่อนี่ <laughs> นี่ Scooby and Daphne. Yes, talk about you, look. ตอนนี้เต๋าก็จะเริ่ม cook ค่ะ เริ่มทำอาหารกัน เริ่มด้วยวันนี้อกไก่งวงค่ะ ส่วนแฮมเดี๋ยวรออีกสักพัก แล้วก็จะทำอย่างอื่นด้วยค่ะ จะมีส้มตำก็จะเป็นไทยสไตล์บวกกับฝรั่งค่ะ <laughs> นี่ก็เตรียมอุปกรณ์ค่ะ
โดดซ้ายโดดขวา
อกไก่งวงกับแฮมพร้อมค่ะ
จะขึ้นมันจะปีน
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมูทอดค่ะ นี่แม่พนักงานแกะกุ้งหันหน้ามาหน่อยสิคะพนักงานแกะกุ้ง <laughs> พนักงานแกะกุ้งนะคะ ช่วงนี้ต้องเอามาอยู่ด้วยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวฟุ้งซ่าน
ฟุ้งซ่านจริงๆของเจอรี่เขาจะ
ใช่
ไปกินอยู่กับพี่น้องเขาพ่อแม่ช่วยกันทำ
ใช้นั่งเล่นเกมละหมูทอดก็เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ ส่วนจานนี้ก็ยำขนมจีนค่ะ เต๋าจะเล่าประวัติความเป็นมาของ Thanksgiving หรือเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้าสักเล็กน้อยค่ะ ประวัติของวันขอบคุณพระเจ้านั้นเริ่มต้นขึ้นมาจากต้นคริสตศตวรรษที่ 17 หรือเมื่อเกือบ 400 ปีมาแล้วค่ะ คณะนักจาริกแสวงบุญที่เรียกกันว่า Pilgrim นิกายศาสนาบริสุทธิ์หรือ Puritanism ได้ออกเดินทางจากอังกฤษโดยเรือ Mayflower มาตั้งถิ่นฐานในบริเวณที่ปัจจุบันเป็นเมือง Plymouth รัฐแมสซาชูเซตส์ ในฤดูใบไม้ร่วงปี พ.ศ. 2164 หลังจากที่รอดชีวิตจากความอดอยาก โรคภัยไข้เจ็บและอากาศหนาวเย็นในดินแดนใหม่มาได้ครบ1 ปี หลังจากที่เก็บเกี่ยวพืชผลแล้ว พวกพิลกริมก็เลยจัดให้มีงานเลี้ยงฉลองขอบคุณพระเจ้า โดยได้เชิญชาวอินเดียนแดงพื้นเมืองมาร่วมด้วย เนื่องจากว่าชาวอินเดียนแดงเป็นผู้สอนพวกพิลกริมให้เพาะปลูกข้าวโพดและพืชผล พืชเมืองอื่นๆ ไว้เป็นอาหารประทังชีวิตค่ะ งานเลี้ยงในครั้งนั้น ซึ่งประกอบไปด้วยไก่งวงป่า เป็ด ห่าน ปลาคอดและกวาง ไก่งวง ก็เลยกลายมาเป็นอาหารสัญลักษณ์ของวันขอบคุณพระเจ้าจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ ตอนแรกวันขอบคุณพระเจ้าไม่ได้เป็นวันหยุดที่มีการฉลองกันทั่วประเทศ จนกระทั่งนางเซราโจเซฟเฮลบรรณาธิการนิตยสารสตรี ก็ได้ทำการรณรงค์ต่อรัฐสภาของสหรัฐ ในปีพ.ศ. 2406 ประธานาธิบดีลินคอล์นเลยประกาศให้เป็นวันขอบคุณพระเจ้า เป็นวันหยุดทั่วประเทศสืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ โดยหน่วยงานของรัฐบาลจะปิดทำการทั้งในวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ที่ 4 ของเดือนพฤศจิกายน และกว่าจะไปเปิดทำการกันอีกครั้งก็ในวันจันทร์ถัดมา เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวที่แยกย้ายกันออกไปอยู่ตามมลรัฐต่างๆ พยายามเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านกันในช่วงเทศกาลขอบคุณพระเจ้านี้เองค่ะ มีคนเดินทางกันหนาแน่นที่สุดในรอบทุกปีค่ะ อ้างอิงรายงานจากคุณชนิดา อังคณารักษ์ VOA ไทยค่ะ ปกติ Thanksgiving ของเราก็จะมีคุณชายกับเต๋าแล้วก็สกูบี้ ปีนี้เราก็มีแดฟนี่เพิ่มมาอีกหนึ่งหน่อ แล้วก็พอดีพี่อ๋อยเขาเพิ่งเสียสามีไปค่ะ แล้วก็หลานสาวเขาก็มาอยู่ด้วย ก็เลยเชิญพี่อ๋อยมาร่วมเป็นครอบครัวกับเรา เพิ่มมาอีกเป็น4คนกับ2หน่อค่ะ ปีนี้ก็พอมีความสุขกันมากขึ้นค่ะ อย่างว่าค่ะเราคนไทยอาหารก็เลยต้องมีทั้งฝรั่งแล้วก็ของไทยค่ะ ถ้าไม่เผ็ดเราก็กินไม่ได้เหมือนกันมันเลี่ยนค่ะ ก็ยังไงก็ Happy Thanksgiving นะคะทุกคนขอให้มีความสุขกันทุกบ้านค่ะ Thanksgiving ปีนี้ของที่บ้านแม่สามีเต๋าก็ไม่ค่อยมีความสุขกันหรอกค่ะ เพราะว่าหลานสาว คนเล็ก
เอาไอ้คนนั้นไม่มากินเลย
อายุประมาณ 20 กว่าแล้วค่ะ
แล้ว
กำลัง
ไปไหน
มีหน้าที่การงานที่ดีเลยค่ะ ก็
แคมปิ้ง
รู้สึกว่าปวดหัว แม่เขาก็เลยพาไปหาหมอตรวจ ปรากฏว่าเจอก้อนเนื้อในหัวค่ะ
บอกเขาบอกมาเนาะ ใช่ไหม
มีความใหญ่และก็ยาวประมาณได้สัก 4 เซนแล้วค่ะ หมอเห็นอย่างนั้นเขาก็เลยรีบส่งไปที่โรงพยาบาลใหญ่ในเมือง ของตัวเมืองไอโอวาค่ะ
มันจะแปลกๆเพราะว่าไม่
เพื่อส่งผ่าอย่างเร่งด่วนค่ะ ก็วันนี้เข้าไปที่ห้องผ่าตัดได้ประมาณ 7 ชั่วโมงค่ะ ตอนเย็นก็ออกมาจากห้องผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ตอนนี้ก็รอดูผลค่ะว่าผลข้างเคียงที่เนื้องอกตรงนั้นจะทำให้หลานสาวของเรา เป็นปกติดีหรือไม่ค่ะ พวกเราก็ได้แต่ภาวนาให้หลานสาวไม่มีผลข้างเคียงค่ะ แล้วก็ขอให้หลานสาวกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมค่ะ
ก็ดีแล้ว
นิ่มเลย เพราะว่าเราทำนาปะ
แต่มันต้องเอาแบบ
สุดท้ายนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เต๋าเวอร์จิเนียแฟมิลี่ด้วยนะคะ
รอบหนึ่งผ่านไปไวเหมือนโกหก กินกันไม่เข้าแล้วค่ะตอนนี้
ก็ วันครอบครัวก็ขอให้ทุกครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ แล้วต่อจะทำคลิปมาให้ชมในตอนต่อไปค่ะ
กินเล่น พักเบรก
ใช่ไอ้สกูปมันหล่อนะ จะไปถอนตังค์
ฉลองแล้วค่ะ
มาไว้ชื่อนี่ชื่อนั่นมึงเนี้ย
พี่อ๋อยเอาเป๊ปซี่ไหม เอาอีกไหม
คงจะเสียไม่เอาแล้วโบ
เป๊ปซี่
คงจะเสีย พี่อ๋อยคิดว่าเขาคงจะเสียเพราะเขาอยู่กันจนตีหนึ่งโน้น
เจ้าภาพก็นอนแล้วค่ะ เพียบแล้วค่ะ งานเลี้ยงก็เลิกลาเราก็เตรียมกลับบ้าน
ไม่ได้กินอะไรกัน
<laughs> มากพุงจะแตก ปีนี้ก็มีเพิ่มอีก2 คน
เสร็จไปอีกหนึ่งงาน
<laughs>